ทวิตเตอร์ร้อนระอุชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยแตงโมนิดาตกน้ำจริงหรือไม่ จากกรณีที่นักแสดงสาวแตงโมนิดาได้พลัดตกจากสปีดโบ๊ทและจมหายไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แถวสะพานพระราม 7 เมื่อคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น เจ้าหน้าที่และกู้ภัยเร่งค้นหาตัวอย่างสุดความสามารถ และอีกหนึ่งในโลกโซเชียลอย่างทวิตเตอร์ได้มีการติดแฮชแท็กแตงโม พร้อมทั้งมีชาวเน็ตมาให้กำลังใจและต่างพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้น และมีเรื่องที่ชาวเน็ตนั้นตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตั้งข้อสงสัยว่าคนที่ตกน้ำนั้นใช่แตงโมหรือไม่ ทำไมเพื่อนๆที่ไปด้วยกันนั้นทำตัวมีพิรุธและผิดสังเกต โดยชาวเน็ตได้ทวิตบอกว่า ตอนที่เห็นแม่แตงโมคุยโทรศัพท์เสร็จแล้วก็มีคนส่งรถมารับให้ แม่ไปเจอที่ท่าเรือโดยที่บอกแม่ว่าอยากให้แม่ไปเจอโมเป็นคนแรก ยังไงตกลงโมตกน้ำจริงหรือไม่ เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว และสำหรับเราตอนนี้ไม่ว่าจะแกล้งหรือไม่แกล้งก็ภาวนาขอให้แตงโมปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง และมีคอมเมนต์บอกว่าเริ่มแปลกๆตอนที่แม่แตงโมรับสาย แล้วมีคนให้แม่ไปอีกที่ เดี๋ยวสรุปแตงโมได้ไปที่เรือนั้นจริงๆใช่ไหม เพราะเพื่อนให้สัมภาษณ์แปลกๆ ถ้าแตงโมปลอดภัยก็รีบออกมาสงสารพี่ๆกู้ชีพแล้วตอนนี้